เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผมเปาโรอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาจัด Fortune Ox ต่อเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปเมื่อวานนี้แบบจ่ายดีเหลือเกินนะมาดูดิวันนี้วันนี้ Fortune Ox จะจ่ายเราเท่าไหร่ฮะมีทุนกับเท่าเดิมเนี่ยเท่าเดิมกับเมื่อวานเมื่อวานนี้มาเท่าไหร่วะ สามพันห้าร้อย วันนี้มา ห้าพัน นะก็เกือบเท่าเดิมฮะมาผมจะปั่น bet ห้าสิบแล้วกันนะ bet ห้าสิบไปสามสิบรอบนะครับผมมาดูกันว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่าอ่ะ ล้มเหลว reload reload แป๊บนึง เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะ มา bet ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับผมไปสามสิบรอบ มาครับผมอุ้ย what the fuck มาปุ๊บก็จ่าย big win มาเลยฮะโอ้โหได้เรื่องได้เรื่องได้ราวฮะได้เรื่องได้ราวกระเบื้องรงกระเบื้องราวไปเด้โอ้โหมาดิสองพันครับผมโอ้โหก้อนทองมานะเมื่อกี้นะ ช่วงนี้อาการเขาเริ่มดีแล้วนะอาการเขาเริ่มดีแล้วโดดหรือเปล่าไม่โดดนะครับผมอาการน้องวัวตัวทองตัวนี้ อาการเริ่มกลับมาจ่ายเหมือนเดิมแล้วฮะ เริ่มกลับมาจ่ายแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะโดดไปกี่รอบนะต้องมาดูกันครับผมหรือว่าจะไม่โดดเลยหรือว่ายังไง แต่จ่ายโอเคจ่ายโอเคอยู่นะ แถวเดียวนะส้มนะ ไม่ใช่แถวเดียวดิช่องเดียวฮะ เมื่อวานนี้ก็จัดไปค่อนข้างที่จะ สุดจัดอยู่นะ ยี่สิบสี่เค ฮะวันนี้จะได้หรือเปล่าต้องมาดูกันนะผมโดดไหมโดดไหมโดดไหมสามสิบรอบนี่หลอกอย่างเดียวเลยเฮ้ย โอ้โห สามสิบรอบนี่หลอกอย่างเดียวเลยครับผม หลอกยับยับหลอกยับยับ spacebar ค้างไปนะ spacebar ค้างไป spacebar ค้างไปว่าไงจะโดดไหมจะโดดไหมโอ้โห แบบว่าวว่าวยับยับเลยตอนนี้ว่าวยับยับโอ้โหว่าวว่าว มาดอกแรกทำไมจ่ายดีจังเลยตอนนี้ตอนนี้แม่งว่าวว่าวไปรัวๆเลยนะฮะ โอเค โอ้โห มาดิมาดิสักรอบดิเฮ้ย สักรอบดิกด auto ไปอีกฮะกด auto ไปอีกสามสิบรอบเพื่อโดดนะ พอพอเรามากดเองเนี่ยมันไม่ค่อยจะดงจะโดดเลยฮะช่วงนี้ โอเคลอง auto ไปฮะเผื่อโดดเผื่อโดดเอ้ย เอ้ยอันนี้ก็หายเกินไปนะ อือหือ โอเค ไอ้สองมาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยอ้าวค้างค้างค้าง ค้างฮัลโหล ฮัลโหลค้างโอเค อันนึกว่าจะค้างไปค้างไปจนจบเกมหรือเปล่า ค้างไปจนจบเกมบ้าอะไรวะมันไม่ใช่เกมนะเนี่ย <laughs> เอาละฮะเริ่มสับสนแล้วฮะเริ่มสับสนแล้วตอนนี้ยังไม่โดดแล้วยังไม่โดดแล้วเราพอสับสนพอพอสับสนเลยก็เลยก็เลยไม่โดดนะฮะโอ้โหถามจริงถามจริงหกสิบรอบเฮ้ย โอ้โหมาดิ มาดิฮะเราอย่าไปยอมครับผม เราอย่าไปยอมมันต้องโดดแหละมันต้องโดดแหละสักรอบแหละโอ้โห แต่ก็นานแล้วนะแต่ก็นานแล้วนะนานแล้วนะนานแล้วนะมาดิโอ้โหหลอกไปอีกหนึ่งทีครับผม โอ้โหหลอกยับยับผมบอกเลยหลอกยับยับ หลอกจะโดดยับยับผมบอกเลยอือ ไม่มงไม่มาเลยฮะไม่มงไม่มาแล้วมาไหมดอกนี้ดอกนี้ก็ไม่โดดเอ้ย มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วฮัลโหล เฮ้ย โอ้เกินไปจริงๆฮะเกินไปจริงๆโอ้โหโดดมาดิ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  กว่าจะมานะฮะโดดมาแล้วฮะ กว่าจะมานี่แบบเจ็บหนักไปอยู่นะลองดูดิมันจะมาเท่าไหร่ฮะมันจะจ่ายผมเท่าไหร่อย่างเดียวขออย่างเดียวคือคูณสิบครับผม โอเคสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ นี่แหละครับผมติ่งเดียวนะครับผมพูดปุ๊บมาปั๊บไอสัตว์เอ๋ย โอ้โหไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ไม่ได้ละไม่ได้ละคือแบบเกินไปผมยัด bet ร้อยเลยแล้วกัน bet ร้อยไปสามสิบรอบดูดิ bet ร้อยจะมาปะ bet ห้าสิบมันโดดกว่าจะโดดก็เยอะฮะเยอะแต่ bet ร้อยนี่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าต้องมาดูกันครับผม โดดมาดิ bet ร้อยเนี่ยโดดมาดิอือหือหลอกครับผมมันหลอกผมไปหนึ่งทีฮะ ก็หลอกไปหนึ่งทีไปดิ หลอกไปหนึ่งทีไปดิ โอ้โห เกินจริงเกินจริงวันเนี้ยวันเนี้ยเกินจริงเกินจริงไปแล้ว วัวทอง น้องรักน้องรักหรือเปล่าไอสัตว์หักหลังกูแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิดูดิมาดิมาสักรอบดิเฮ้ยโอ้โหบางทีก็เกินไปนะ โอ้โห ยับยับ ยับยับผมบอกเลยยับยับ ยับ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 สวยสวยจัดสวยเกินสวยจริง นี่ไงมาดิก็มาดิ มาดิมาดิมาไหมมาครับผมโอ้โห bet ร้อยไม่โดดมึงมาโดด bet ห้าสิบ ไอ้สอง โอ้โหถามจริงแล้วจะจ่ายเท่าไหร่จะจ่ายเท่าไหร่ขอคูณสิบนะขอคูณสิบอย่ามาแบบติ่งเดียวหรือว่าผสมกันแบบนี้ไม่เอาโอเค โอเคสักตัวสักตัวสักอย่างส้มกูก็เอาตอนเนี้ยส้มก็เอาตอนเนี้ยส้มก็เอาโอเคมาขอเป็นอั่งเปาได้ปะ โอ้โหส้มมาอีกแล้วอ่ะ ส้มมาอีกแล้ว ส้มมาอีกแล้วโอ้โหแล้วส้มติ่งเดียวโอ้โห โอ้ถามจริง โอ้โห กว่าจะโดดนะ กว่าจะโดดแล้วกว่าจะมา โอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้วบางทีบางทีก็เกินไปเกินไปจริงจริง ยับยับผมบอกเลยยับยับอืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าครับผม กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยแล้วกัน บาย ข่วยเอ้ย